เห็ดโคนเป็นดงเลยนะฮะ ดอกใหญ่แล้วก็ยาวมากๆเลย โอ้นี่เลยฮะทุกคน ขาวออร่าเลยนะฮะ โอ้โห ดูฮะ เห็ดเป็นแพเลยนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกๆคนกันเลยนะครับ วันนี้ผมเข้ามาหาเห็ดอีกเช่นเคยนะทุกคน ก็เป็นช่วงเวลาที่ใกล้ๆที่จะเย็นละนะครับ 4 โมงเย็นเพิ่งจะว่างเข้าป่า นะฮะ ก็มาเจอกับ กลุ่มเห็ดแปลงเก่าที่ผมเคยได้ในทุกๆปี เพิ่งจะโผล่พ้นหัวได้ประมาณเท่านิ้วโป้นี่เองนะทุกคน ก้านของเขานี่ยังไม่โผล่เลย มาเดี๋ยวให้พี่ๆมาดูกันก่อนเลยนะ เป็นกลุ่มเห็ดที่ ขึ้นอยู่ยังที่เก่านะครับ ครั้งนี้ก็ยังขึ้นอยู่จุดเก่านะทุกคน นี่เลยฮะ ดอก เพิ่งโผล่พ้นแค่หัวเท่านิ้วโป้นี่เองนะทุกคน ยังไม่โผล่ก้านขึ้นมาเลย นะครับ สังเกต ไม่ดีเนี่ยเรามองไม่รู้เรื่องเลยนะครับว่าสีของเขานี่กลมกลืนไปกับพื้นดินทั้งหมดเลย นะครับ แต่ปกติแล้วเนี่ยมันจะขึ้นเยอะกว่านี้นะ ทุกๆปีมันจะขึ้นยาวไปถึงนู่นเลย นะครับ ไม่รู้ว่ามันยังโผล่ไม่ดีหรือเปล่า แต่ในส่วนนี้คงจะต้องขุด ไปหมดนะครับ เพราะไม่งั้นแล้วมีใครผ่านมาอย่างจุดนี้ ไม่รอดแน่นอนนะทุกคน แบบนี้เนี่ยคนขุดไปหมดแน่นอน ซึ่งเป็นดอกตุ่มๆอยู่ด้วยนะฮะ เป็นดอกตูมทั้งหมดเลยนะครับหมู่นี้ แต่จำนวนก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับเกือบ20ดอกได้ เก็บใส่ถุงกันต่อนะครับแล้วก็ผมจะไปหาดูตามที่เก่าๆนะครับที่ขึ้นในทุกๆปีว่า มันจะขึ้นหรือเปล่านะครับ เดินมาดูยังจุดที่2ผมเจอขึ้นอยู่3ดอกนะครับ มันเป็นเห็ดอะไรเนี่ยทำไมมันขึ้น น้อยขนาดนี้ครับทุกคน ดูฮะ โอ้โห เป็นดอกบานแล้วเนี่ย ขึ้น3ดอกเท่านั้นเอง สังเกตดูรอบๆแล้วนะครับไม่มี เพิ่มอะไรปกติแล้วเนี่ยมันต้องเป็นเห็ดหมู่ใหญ่นะ โหแต่ว่าก้านใหญ่มากๆเลยฮะ เดินจนเหงื่อแตกเหงื่อแตนนะครับ เพิ่งมาเจอโดยบังเอิญ อย่างบนยอดสันป่าเต็งรังที่นี่ เป็นเห็ดเหมือนดอกเขาจะ บานมามากแล้วนะครับทุกคน โอ้โห นี่เลยฮะ เห็ดนี่มัน ขึ้นผสมปะปนกันทั่วป่านะครับไม่ว่าจะเป็นป่าลวกป่าไผ่ นะครับและนี่ก็เป็น ป่าเต็งรัง ขึ้นแบบแทรกหินขึ้นมาเลยนะทุกคนนะ โอ้ดอกสวยมาก ผมจะใช้มือถอนเอาเลยนะครับ โอ้โห ดูดอกนี้ เหมือนมันเบียดหินจนไม่รู้จะเบียดขึ้นมายังไงแล้วนะพี่ๆ ก้านใหญ่มากๆยังเอากลับไปต้มน้ำปลาได้นะครับผัดก็อร่อย3ดอกนี้ซุกอยู่ยังด้านในของร่องหินนี้นะครับ โอ้โหเกือบไปละนะครับเกือบที่จะไม่ได้เอากลับไปที่บ้านละ เดี๋ยวผมจะเดินเลาะวนๆแถวป่าเต็งรังสักหน่อยหนึ่งนะครับเพราะว่าเห็ดนั้นดอกสวยแล้วก็ใหญ่มากเลย นะครับฟุกๆเราอาจจะเจอหมูดีๆสัก1 โล 2 โลได้นะครับ ไปแล้วก็ค่ำๆยังไงแล้วค่อยลุยไปยังป่าไผ่กันต่อนะครับเพราะว่าตอนคืนเนี่ย ป่าไผ่เป็นพื้นที่ราบโล่งนะครับในการส่องหาเห็ดแล้วมันจะ มองเห็นได้ง่ายกว่า นะครับ โอ้โหเหมือนผมเจอแล้วนะเนี่ย ว้าว เห็ดโคนเป็นดงเลยนะฮะ โอ้โหดูครับทุกคน ดอกบานสวยๆเลยนะครับ ขึ้นเป็นหมู่ใหญ่นะครับผมคิดไม่มีผิดว่า หากเราเดินเลาะๆดูตามป่าเต็งรังเนี่ย มันน่าจะเจอ นะครับส่วนท้ายก็เจอจนได้เลย โอ้โหหมู่นี้หมู่ใหญ่นะเนี่ย ไม่รู้ว่าเราจะต้องเปลี่ยนแผน ในการหาตามป่าเต็งรังหรือเปล่านะครับ โอ้สุดยอดมาก ดูฮะทุกคน ยาวไปถึงนู่นเลยอะ แต่เหมือนว่าเห็ดนี้มันจะโผล่ขึ้นหลายวันแล้วนะ พวกใบของดอกของเขาเนี่ยมันเริ่มจะมีร่องรอยแดงๆนิ่มๆให้ละนะครับพรุ่งนี้ ก็คิดว่าน่าจะเริ่มโรยๆเน่าๆแล้วนะฮะทุกคน ปีนี้ก็ถือว่าเห็ด ขึ้นในป่าเต็งรังเนี่ย2ชุดเลยนะครับ ชุดก่อนที่ผมหากับพี่ขาวนั้นก็ ขึ้นอยู่ในผืนป่าเต็งรังเช่นกัน เต็มไม้เต็มมือแล้วพี่ๆกระจกนี้น่าจะอยู่เกือบ2 กิโลได้นะครับ เจอเห็ดอีกแล้วนะครับทุกคนโอ้โห ไม่ห่างไกลมากจากจุดที่2นะครับ โอ้โหและดอกนี้พี่ๆดู นี่ผมจะค่อยๆแหวกให้ดูนะฮะ โอ้โหเห็ด ดอกใหญ่แล้วก็ยาวมากๆเลย หมานครับพี่ๆทริปนี้นะ หมานมากเลยนะฮะ ผมสุ่มเสี่ยงเดินอยู่รอบๆป่าเต็งรังเนี่ยนะครับไม่ไกลสักเท่าไหร่ เดินวนไปวนมานะครับ โอ้โห ยอดกระเทียมดอง โอ้โหนี่เลยฮะทุกคน เต็มไม้เต็มมือนะครับ เกือบ20ดอกนะฮะ ซึ่งตอนนี้ผมบอกทุกคนได้เลยว่าผมป้วนเปี้ยนไม่ไกลจากป่าหินป่าเต็งรังลูกนี้ นะครับแล้วก็ในคืนนี้ผมอาจจะป้วนเปี้ยนอยู่ตามป่าเต็งรังแห่งนี้แหละ นะครับ ก็เป็นหมู่ที่ขึ้นไม่กี่ดอกนะครับแต่ว่าดอกใหญ่มากเลยนะ แล้วก็ตรงนี้เหมือนมันขึ้น อัด อย่างช่องหินช่องนี้เลยนะครับหลายดอกเลย นะตอนนี้ก็เป็นเวลาใกล้ๆที่จะค่ำเข้ามาแล้วนะครับ 6:05 น.ฮะพี่ๆป่านั้นมืดไวมากๆนะครับพอเวลาเข้าสู่ในช่วงต้นหนาวฤดูแล้วเนี่ย มาครับเดี๋ยวลงมือ ขุดกันดีกว่านะครับแปลงนี้แข็งมากนะครับผมคิดว่าถ้าหากเราถอนเนี่ยมันจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะ เป็นหมู่ที่ขึ้นไม่กี่ดอกนะครับแต่ ดูก้านของเขาครับทุกคน ใหญ่มากๆโห ก้านมันเริ่มเบอร์เทิมเลยนะฮะ เดี๋ยวผมจะควักหัวไฟ มาส่องเห็ดนะครับตอนนี้มองอะไรไม่เห็นละป่ามืดมาแล้วนะครับ ไปกันครับทุกคนมาลุยกันต่อในตอนมืดนะครับ และผมบอกได้เลยว่าในช่วงยามค่ำคืนเห็ดที่ขึ้นโผล่มาดอกบานลักษณะนี้เนี่ย มันหาเจอง่ายมากๆนะครับ เรามองไปเนี่ยมันแทบจะเตะตาเราเลยนะครับ ก้านขาของเขามันจะสะท้อนแสงมายังหัวไฟที่เราสาดส่องไปยังจุดวงกลมนี้นะครับ ก็ต้องมารอดูกันว่าเราจะเจอแปลงสวยๆงามๆอีกหรือเปล่า นะครับในช่วงเวลาใกล้ๆจะมืดแบบนี้ เหมือนผมได้กลิ่นเห็ดเลยนะ ไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนนะครับกลิ่นแรงมากนะพี่ๆ น่าจะอยู่ที่ใดสักจุดหนึ่งนะผมว่า กลิ่นชัดเจนมาก เดี๋ยวต้องลองหาดูรอบๆนี้ก่อนนะครับผมว่ามันน่าจะ อยู่ไม่ไกลจากตัวผมนี่แหละ เพราะว่ากลิ่นมัน ชัดเจนมากเลยนะครับ น่าจะเป็นหมู่ใหญ่ด้วยเนี่ย ว้าวผมเจอเจ้าของกลิ่นแล้วนะครับ คิดไว้ไม่มีผิดว่าต้องมีเห็ดขึ้นอยู่ใกล้ๆนะครับเพราะผมเดินมาเนี่ยกลิ่นของเขาตีขึ้นจมูกแรงมากเลย นี่เลยฮะทุกคน ขึ้นแค่นี้เองเหรอเนี่ย โอ้ ตรงนี้เองครับพี่ๆ โอ้โห เบียดเสียดกันแน่นร่องหินนี้เลยนะฮะ โอ้ อยู่ประมาณ2จุดนะครับแต่ว่าดอกนี้ดอกใหญ่ ดอกนี้จะเป็นดอกใหญ่ปนกลางนะครับ ถึงว่า นะฮะ มันอยู่ตรงนี้นี่เอง เมื่อสักครู่นี้ผมไปวนหายังจุดนั้นนะครับ แล้วก็ วนมาดูใหม่ กลิ่นตีแรงมากๆ โอ้โหแล้ว3ดอกนี้ มันไป มุดอยู่เป็นจุดเดียวกันเนี่ยนะครับทุกคน เหมือนเขาแย่งขึ้นเลยนะฮะ ผมต้องขุดละ นะครับมันขึ้นปิดกับรากต้นไทรนี่เลย กลิ่นแรงมากๆนะครับ ยังโชคดีที่ได้กลิ่นไม่งั้นผมเดินผ่านแล้วเนี่ยเพราะมันหลบอยู่อย่างโขดหินที่มีพวก ไม้รกๆพวกไม้ลวก ปกปิดอยู่ด้วยนี่นะครับ นี่ฮะทุกคน นำเสนอเห็ดโคนป่าตะนาวศรีนี้นะครับ โอ้โห มันเบียดจนไม่รู้จะเบียดกันเลยยังไงเนี่ยนะครับ เบียดกันแน่นมากๆ ถอนมาเลยนะพี่ๆ ก้านยาวด้วย ดอกขนาดนี้กำลังเหมาะกับ การต้มยำทำกินเลยนะครับไปผัดก็หวาน นะครับแกงต้มแซ่บก็อร่อย เห็ดโคนแปลงนี้มันขึ้นรอบต้นไทรต้นนี้เลยนะครับ ดูฮะทุกคน อย่างตรงนี้เนี่ย ก็ยังมีอยู่3ดอกใหญ่ๆนี่เลยนะฮะ ดึงยากนิดนึง โอ้ย3ดอกนี้ดอกใหญ่มาก ดูฮะพี่ๆ เห็ดโคนป่าเต็งรังเนี่ยมันเป็นเห็ดโคนที่ ขึ้น ไม่ใช่ที่เก่านะครับก็คือขึ้นไม่ซ้ำที่นะ แต่ละปีเนี่ยมันจะหมุนเวียนไปตามที่ต่างๆนะครับตามจุดต่างๆไม่เหมือนอย่างเช่นพวกป่าลวกหรือว่าป่าไผ่ หรือว่าดงป่าผัก นะครับอย่างป่าชนิดนี้เนี่ยคือถ้าหากเรารู้ที่เก่า เราไปหาได้เลยอย่างจุดนั้นนะครับได้ขุดแน่นอน แต่ว่าที่มันขึ้นลักษณะนี้เนี่ยคือมัน ต้องสุ่มเสี่ยงหาเอาแต่ละปีนะครับเพราะว่าบางปีมันก็ย้ายที่ นะทุกคน ตอนนี้ก็ทุ่มครึ่งแล้วนะครับผมเดินป่ามาพักใหญ่ละ เดี๋ยวคงจะ ตัดเลาะสันป่าเต็งรังนี้ไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็คงจะ ลงไปยังป่าไผ่ลวกอีกทีนึง โอ้โหพี่ๆอลังการงานเห็ดสุดๆนะครับงานนี้ โอ้โหขาวว่องเลย ขาวออร่าเลยนะฮะ โอ้โหดูฮะ เห็ดเป็นแพเลยนะครับ นู่น ผมส่องเห็นแต่ไกลเลยนะครับมั่นใจเลยว่า มันต้องเป็นเห็ดแน่นอน โอ้โหทุกคนดู ดูฮะ ว้าว งานนี้พอได้ตึงข้อนะครับ โอ้ เห็ดขึ้นเป็นแพเลยอะหมานจัดเลยครับทุกคน โอ้เป็นภาพที่ สวยสุดๆเลยอะ นี่นะครับทุกคน ตื่นเต้นนะ ยังดีที่ยังจุดนี้เนี่ยมีเพียงแค่ผมคนเดียวนะครับในช่วงเมื่อเย็นนี้ คือมีหลายคนมากนะครับแต่ว่ากลุ่มพวกนั้นเขาน่าจะเบนหา ไปยังแถบของป่าไผ่ลวกนะครับไม่ได้ขึ้นมายังป่าเต็งรังเหมือนผม ไม่บ่อยเลยนะครับที่เราจะเจอเห็ด หมู่เยอะๆแบบนี้นะครับ ส่วนใหญ่แล้ว เห็ดที่จะขึ้นในลักษณะแบบนี้เนี่ยมันจะอยู่ในป่าที่ไกลนะครับอย่างเช่นพวก ป่าผักอย่างนี้นะครับที่เราได้ไปหาเมื่อปีก่อนเนี่ยแต่ว่าเห็ด มันเน่าหมดละนะครับ มันจะขึ้นแบบนี้เลยหมู่หนึ่งเนี่ยไม่ตกกว่า 2-3 โลได้นะครับ แล้วดอกสวยมากๆนะทุกคนนะ ดอกแข็งปักเลยอะ ยังไม่หมดนะพี่ๆดู ยังมีดอก คอมตูมๆหลบอยู่ใต้หินนี้นะครับ นี่ ดอกใจเลย เป็นเสียงที่ชอบมากๆเลยนะครับ งัดยากนิดนึงนะครับเพราะว่ามันเป็นหินผสมกับพวกกรวดทรายนะ ดูดอกนี้ โอ้ อยู่ในหลืบเลย พอได้ละ แล้วผมขำไอ้ดอกนี้มากเลยนะ มันขึ้นแบบพยายามที่จะแทรกตัวขึ้นมาอย่างใต้ก้อนหินก้อนนี้เลยนะครับ โหจะให้ดูยังไงเนี่ย เนี่ยพี่ๆแล้วผมก็ยังไม่รู้ว่าจะขุดยังไงเช่นกันนะเนี่ย ขุดมั่วๆซั่วๆเอานะครับ ดอกสวยเนี่ย โหดอกใหญ่ครับ ยังไม่หมดนะครับยังอยู่ด้านบนนู้นอีกกระจุกหนึ่ง โอเคนะครับทุกคนผมคิดว่าคงจะต้องหาบกลับแล้วนะครับ2ถุงนี้เกือบ10โลได้นะครับถุงนี้ประมาณ5โลได้นะครับที่เราได้เมื่อช่วงเย็น ถุงนี้ปาไป ประมาณสัก4โลกว่า นะครับ เดี๋ยวผมจะย้อน วนกลับไปยังป่าร่องเก่านะครับเพราะว่ายังจุดนี้กว่าจะถึงบ้านก็อยู่ร่วมๆเกือบชั่วโมงครึ่งนะครับ หากหิ้วเห็ดนานๆแล้วเนี่ยมันจะทำให้เห็ดเละได้นะครับเพราะหนทางที่เรามามันค่อนข้างยากลำบากมากเลย ต้องค่อยๆเดินดู จุดด้วยนะครับบางจุดหากเราเดินมั่วๆเนี่ย มันจะรกมากๆเลยนะครับ เพราะมันเป็นพื้นที่ป่าร่องชันนะ ไม่น่าจะใช่ทางนี้แล้วนะครับเนี่ย รกสุดๆเลย ต้องมุดทางไหนก็ไม่รู้นะพี่ๆตอนนี้ ป่ากลางคืนกลางวันเนี่ยมันผิดกันอย่าง สิ้นเชิงนะครับบอกไว้เลย รกมากๆ เพิ่งมุดจากจุดป่ารกได้ มาสักพักนี่เอง เจอเห็ดอีกแล้วก็ถือว่าดี นะครับ ขอให้เจอก่อนกลับนี้ไปเรื่อยๆ แต่ว่าแบกนานๆก็เอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะหัวไหล่เราเนี่ย สวยๆอยู่ครับผม ก่อนหน้านี้ที่ลงมาก็เจอ10ดอกนะครับแต่ผมไม่ได้ถ่ายนะ โอ้โห สภาพ มันก็อาจจะ ต้องลุยๆลำบากสักนิดนึงนะฮะ มาเจอกันอีกแล้วครับทุกคนโอ้โห โอ้ยหมานสุดๆเลยค่ำคืนนี้นะครับ โอ้โห งดงามมาก ยังลงมาไม่ถึงไหนเลยนะครับสภาพตัวผมตอนนี้มอมแมมมาก นะทุกคนโอ้โหมุดป่าฝ่าดงมาอยู่เกือบครึ่งค่อนชั่วโมง ก็เจอเห็ดเรื่อยๆนะครับถอนจากชุดเมื่อกี้ดอกบานๆอยู่ไม่กี่กระจุก นะครับก็มาเจอกับ ดอกสวยๆแข็งๆนี่อีกแล้ว มีดอกตุ่มๆด้วยเนี่ย เดินลงมาเรื่อยๆผมก็เจอเห็ดเรื่อยๆนะครับ โอ้โห เห็ดเยอะมาก เหมือนว่า เป็นจุดที่ไม่มีใครมาเลยนะครับผมน่าจะมาคนเดียวนะถูกจังหวะพอดี โอ้โหแล้วก็เจออีกแล้วนะครับทุกคน โอ้สุดยอดเลย นี่เลยฮะ อย่างที่ผมบอกไปนะเนี่ยยังมีอยู่ในกำมือผมเลยนะครับเกือบ10ดอกเนี่ย นะครับที่ผมขุดเมื่อสักครู่นี้เลย นะครับยังไม่ทันใส่ถุงเลยมาเจออีกแล้วนะครับ โคตรเล่นตลกเลยในคลิปนี้นะครับ โอ้เจอเห็ด ติดติดกันเลยเนี่ย ผมคิดว่าถ้าหากผมเลาะยังเชิงป่าเต็งรังด้านบนนี่ก็มีสิทธิ์เจออีกนะครับแต่ว่าตอนนี้ เราต้องนำเห็ดทั้งหมดกลับบ้านก่อน นะครับ โอ้การขาโคตรใหญ่นะทุกคน ตอนนี้ผมกำลังที่จะลงยังเนินเขานะครับ จากป่าลูกนี้ ก็จะมุ่งหน้าเดินทางกลับบ้านเลยทันทีนะครับทุกคน เห็ดที่ได้มาวันนี้2ถุงใหญ่ๆเนี่ย ผมคิดว่าน้ำหนักของเขาน่าจะเกิน10โลแน่นอนนะครับ เราได้มาเรื่อยๆเห็ดแต่ละดอกนั้นก็ไม่ใช่ธรรมดานะครับ ดอกใหญ่สุดๆ ก็ถือว่าเราใช้ระยะเวลาหาตั้งแต่4โมงเย็นนะครับ เรื่อยๆมาจนถึงตอนนี้เนี่ย3ทุ่มละ ก็ตีไปประมาณสักเกือบ5ชั่วโมงนะครับ ที่ผมเข้ามาหาเห็ด ก็ถือว่าคุ้มค่าแก่การเหนื่อยนะครับ หมานสุดๆครับทุกคนคลิปนี้นะครับ2ถุงใหญ่ๆนี้แล้วก็ยังดอกตูมๆด้านในกระเป๋านะครับ ไปเดี๋ยวต่อจากนี้ไปก็ต้องจบคลิปไว้แค่เพียงเท่านี้นะครับ ทุกคนผมต้องกลับบ้านนำเห็ดนี้นะครับ เก็บไว้ก่อนแล้วก็ต้องตั้งหลักกันใหม่นะครับ แล้วก็เชื่อว่าในหลายๆคลิปต่อไปนี่ก็พี่ๆน่าจะได้รับชมการเข้าป่าผจญภัยหาเห็ดกันมากขึ้นนะครับ ก็อย่าเพิ่งเบื่อกันซะก่อนนะครับพี่ๆครับปีละครั้งเท่านั้นนะครับสำหรับภาพบรรยากาศแบบนี้มันก็จะมีให้เห็นนะครับ ในช่วงที่เห็ดออกชุกๆชุมๆในถิ่นป่าบ้านผมนะครับ ไปลาแล้วนะครับผมบ๊ายบายครับ